สวยครับ เรือลำนี้แล้วก็ ตบน้ำแบบไม่มากด้วย
ยิงวันนี้แต่ของกูเตะหมดอ่ะ
วันนี้มาเปลี่ยนสถานที่ลงหน่อย นะมากับเพื่อนกลุ่มใหม่ๆ นี้ก็ บ้านอำเภอนะฮะ อันนี้น้องหลุย พามาตก ไปดูหมายกันฮะวันนี้ก็คือเช็คหมาย ถ้าได้ตัวเยอะๆนี่ก็ถือว่าของแถม
เอาอันนี้ออกมาไว้ตรงนี้ เอาอันนี้ออก เอาที่ออกเอาไว้ตรงนี้แล้วมันก็
ที่สายหนวดนะสายหนวด
ออกก่อน
เต็มเลย
ไหนไกลมันได้หมดแหละ เหมือนไม่แต่ปลาจะกัดไปว่าตรงไหนมันก็กัด
I've been crying all day 'cause I have big problems. No one told me that growing up was so hard. I just need to escape for a moment. Somewhere, somewhere. I've been hearing voices that guide me to my choices, but I never do.
คนแรกของลำเรือนะที่โดน หนึ่ง แต่อินทรีหวานได้เลยฮะ
ปลาใต้ท้องเต็มเลยพลิกเลย ปลาเต็มเลยข้างล่างอ่ะ
เชื้อสวยมาก ใช่ พลิกแค่4-5 ทีพอ แล้วพี่แดง
ตะขอสับเตรียมอยู่
สู้ได้ดูว่าตัวนี้ เออ เลี้ยงไงเลี้ยง
แรง
หัดเลี้ยง
แรงดีแรงดีแรงดี
เฮ้ยทำไมซีเป็นตัวเดียวอ่ะ
สี่โทน
ไซส์78ได้ไหม
ไม่แน่
ได้อยู่นะพี่
ได้ เด็กนิดเดียวเองเหรอพี่เนี่ย โคตรเพียวเลยอ่ะ
มาแล้วขึ้นเริ่มขึ้นน้ำแล้วนะฮะ
อย่าให้หัวลอยนะหัวลอย หัวลาก ไม่เข้าดีกว่า
โอ้แรงดี
เอาเลยเอาเลย หมุน นั่นแหละ
รอบ
เฮ้ยใหญ่
เรียบร้อย
ไซส์นี้ ไม่ธรรมดาบอกเลย
ยกโชว์หน่อย โอ้โห
หนึ่งลูกหนึ่งลูก ระวังลำพาดปากกันระวังขาดนะ
นี่ครับ พระเอกตัวแรกเลยฮะ นับหนึ่ง
ลำหนึ่ง
หล่อเลยว่ามีร้อย
ปลาเหี้ยเลย ดูคันแม่งดิ
เฮ้ย
เรื่องการตกปลามันก็เป็นเรื่องสิ่งอีกสิ่งหนึ่งฮะที่แปลกก็คือว่าถ้ามันกัดคันไหนนะก็คันนั้นแหละ
ติด เอสมาแล้ว
ปลาก็จะกัดกันบ่อยๆ
เอามองแล้ว
นี่ ตอนนี้เป็นเซียนหนึ่งแล้วนะฮะเมื่อเช้ายังหนึ่งเฉยๆตอนนี้เซียนแล้วฮะถ้าอีกตัวนึงนี้อาจารย์หนึ่งนะฮะ
ตัว
<laughs> รู้สึกว่าข้างหน้ามีอาการแล้วข้างหน้ามีอาการแล้ว
มันจะขึ้นอยู่แล้วเนี่ย
ดูซิว่าโฉบหรือเปล่านะ ต้องกดกดกด หรือว่าเป็นกูเราในตำนาน
เอาแล้ว
ตะคองตะคอง
อิเคจิเมะ
เอาแล้วมึงได้นะมึง นี้เลยพี่แจ๊คพลาดไม่ได้แล้ว กลับบ้านเลยขึ้นฝั่งจะแดก
ตะคองว่า
โอ้โหตะคองใหญ่ครับ
ตะคองเหลืองด้วย
โอ้โห
ตะคองเหลืองด้วยดิ
โอ้โหวันนี้ได้ปลาดีๆกันเลยนะหนึ่งนะ
ครับ
หนึ่งยกถือสวิงเลย
เดี๋ยว
โชว์เลย เดี๋ยวเอาโชว์ทั้งสวิงก่อน
ตรงนี้
ยกขึ้นเลย มันจะได้เหมือนปลาสวายบ่ออะเคยใช่ไหมวิวกันนะ
ผมไม่เคยได้
โอ้ยลองแล้วกุดกุดกุด
พามาได้
เฮ้ยมึงหล่อแล้วไอ้หลุยถ่ายรูป
ครับเดี๋ยว
แต่ผมลงผมรอบที ก็ประมงไง
วางอวนนะฮะ อวนลอยด้วยดักเรือที่จะเข้ามาเลยอ่ะ นะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันนะครับ
ไม่ใช่เว้ยลำนั้นเรือสปีด
เออสปีดลำนั้นเรือตกปลา ลำยางอะ
โค้งเลยโค้งอยู่นู่นอ่ะ
ลำโน้นไหม
ไม่รู้ใช่ผมแต่ที่ปักปักเรือลงมาเข้ากันเลย
ครับวันนี้ก็ มีพระเอกแค่คนเดียวนะฮะพระเอกมันมีแค่คนเดียวเท่านั้นฮะ
คนเดียวจริงๆครับ
วันนี้ทั้งลำเรือเนี่ยอากาศร้อนหมดครับมีคนเดียวอากาศเย็นสบาย ฮะพระเอกมีคนเดียวเดี๋ยวดูเอาฮะว่าเป็นใครโอเคนะฮะ
ไม่ได้ซ้อม
วิธีการเอาเรือขึ้นฝั่งตรงนี้มันเป็นหาดทรายนะฮะแล้ววันนี้น้ำลงเยอะมาก เออฮะ หนุ่มน้อยมาเล่นเจ็ตสกี ลูกชายเซบิงครับ เจ้าของแรมมากำกับด้วยตัวเอง ขึ้นแล้วครับ ดูลูกเกียร์มาเลยลูกเกียร์หลังครับ
กันได้กัน
เจ้าของแรมมาดูแลด้วยตัวเองเลยอ่ะ
ไม่กระเด็น บืดบึกเลย